วันนี้มาอยู่กับช่อง Bob is dream
เอาล่ะ สวัสดี
แล้ววันนี้เราจะ
มา
มาเล่น map Monster ghoul
ช่องมาอีก น่าจะเป็นนาน
เดี๋ยวเราต้องตัดภาพเข้าไปหลังจากเราเข้าแล้วนะครับ
วันนี้เราจะมาอยู่ในแบบ อันน็อก
แล้วเราก็เข้ามาอยู่ใน map กันแล้ว ซึ่งผมจะบอกไว้ก่อนว่าผมได้ไปฟาร์มมันแล้ว แต่ว่ายังไม่ตัน หมายถึงเวล CCG ผมยังไม่ได้ฟาร์มแต่
นี่คือแมป
คูณผมฟาร์มแล้ว
หรือแฟนมันแท้
ผมจะเล่นอะไรดีนะกูเลยกัน
โอเคเดี๋ยวเข้าไปในแมปกันเลย
เพราะฉะนั้นผมจะ ทำการ ไปกันเลยแทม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 
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในดาวน์โหลดแมปแล้วแบบที่เรา เอาล่ะ เฮ้ยมันลืมปรับ
มีคนเหนื่อยมีคนเต้นเต้นเต้นเพื่อเรื่องเป่ง
ลืมปรับเลย ดังไปไหมเนี่ย ช่างมันเถอะ เราไปเล่นแบบโซโล่
เราจะไป เที่ยวทะเลกันนะ
มา
ชึบผมได้เข้ากลุ่มผมเลยได้หน้านี้มา
ถึงไม่พอตัว
คาคุนี่ หางคาคุเน่ของผมแต่ว่า ผมได้หางที่สองแล้ว
เอาละ พอตัวอยู่
ชึบ
เอาไงกันดีล่ะ
ชึบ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 มาครับเกือบเข้ามานี่ ชึบ
อัดไปก่อน มาละ
โอ้ลดเสียงก่อน ชึบ
อ๋อไม่ใช่ประชาชน
ต้องไปฟาร์มที่ CCG
สวัสดีนะ เครื่องผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น ไม่มีความรู้อะไรนะแต่
ผมขออัปเกรดก่อน ชึบ ไว้ ไม่โดนสักที จ้าดี ชึบ เอาครับ ผมค้าง
เฮ้ย
เป็นมุกอากันเลยทีเดียวค้าง ชึบชึบ แล้วคนอาจจะสงสัยเฮ้ยทำไมตอนผมใช้ ตอนที่ ผมใช้แรกๆทำไมมันกาก เพราะว่าเขา rework แล้ว แบบนี้เมื่อก่อนหน้าตาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าเขาเปลี่ยนสไตล์แบบชึบ ชึบชึบ เป่งเป่งเป่ง ชึบ ชึบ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 มาครับเพื่อไปอุ้ยจะติดลิขสิทธิ์ ชึบ แบนจะตะละจะแต่ พูดอะไรเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ขาดสะบั้น
ไม่รู้อาจจะอัดคลิปนี้ไว้แหละ อ่านแล้วอ๋อในส่วนนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กลับมา ในแบบ
และตอนนี้ ใครๆก็
วันนี้อยู่กับช่อง
น่าจะมีแฟนกันนะมั้ง
นะครับ
แต่ผม
Bob is dream
ไม่บอก
ซึ่ง
ว่าโสดหรือไม่
วันนี้เราจะ
ที่แน่
ไม่ได้
ไม่แน่ว่า
จะเริ่ม
จะบอกหรือไม่ ถ้าผู้ติดตามถึง100 คนผมจะบอก <laughs> บัก
ก็ยังอยู่ที่หน้าจอ
ถ้าผมติดผู้ติดตามถึง100 คนแล้วจะบอก แต่อาจจะเลิกกับแฟนก่อน
ทีนี้ก็ให้ทำอะไร
อ้าวบอกแล้ว
เดิน
บอกไปแล้วว่าเผื่อบอก
นะ
ไม่เป็นไรเผื่อบอก
ขอโทษบวกที่
ผมเผื่อบอกอ่ะผมเผื่อบอก
ดูคนอื่น
ลืมจงลืมจงลืม
ที่ แล้วผมจะ
เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ไว้ ถ้าเกิด
เล่นอะไรก็ไม่
แต่ที่บอกว่าการโจมตีก็ยังมีอยู่นะ
ชึบ ยำกระหม่อม
โอเค
งั้นเดี๋ยวถ้าติดตามถึง100ผมจะไปบอกความเป็นมาแล้วกัน ว่าคบกันได้ไง
ก็ตามมา
ใครที่เคยดูคลิปแรกๆของผมอาจจะรู้ว่าผมเคยเปิดหน้าไปแล้ว คลิปตอนนั้นก็ เด็ก มาก เป็นเด็กไม่ฉลาด
โอเค
หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานก็ได้มาทำคลิปสักที เป็นคลิปเล่นเกมอีกแล้ว
เพราะถ้าที่ผมก็ต้องกลับมาก็ต้องทำประมาณถึง2 เดือน อาหารหน้าไปก็เพราะว่าที่ ดาวน์โหลด ไม่ลงเพราะส่วนใหญ่จะทำแต่ดาวบูเอ้ย
ถ้าได้ยินเสียงคนพูดไม่ต้องแปลกใจนะฮะ
ดาบู
พี่ชายผมก็อัดคลิปพร้อมกับผมนี่แหละ
โดนของให้ดูดาบู
เพราะรอบนี้ผมใช้แอปใหม่
ตอนผมเป็น
เลยหาของใหม่กัน
เลย
เป็นธรรมดา
แต่คุณวันเล็กทำตอนไหน ตอนที่25 ถ้าเกิดซีรีส์จบ ก็เลยยังไม่ทำแบบนี้
ไอ้สุแล่สุแล่เป็นเป็นเบง
แต่ ความลับผมว่ามันจะเป็นอะไร
เบงเบงเบง
ก่อนจะไปเริ่มเล่นเดี๋ยวขอมาระบายก่อนผมพูดใหม่ ผมชอบลืมพูดอะไรเนี่ยแล้วพูดผิดแล้ว ก็ขอมาระบายก่อนว่าที่ไม่ทำนานเนี่ยเพราะว่า มันลำพูนอะ
ไม่ได้ยินเสียงพูดไม่ต้องแปลกใจ
อะไรนะ เดี๋ยวมูกไม่ได้
อ๋อก็ได้ยิน
เนี่ยเป็นลำพูนอะ
ผมไม่รู้ได้ยินไหมเดี๋ยวผมอาจจะตัดเสียงออก
ว่าไง ลงช้า
อาจจะตัดเสียงรบกวนออก
ก็
ไม่รู้จะได้ยินไหมนะ
มาระบายตรงนี้ก่อน
ผมก็อาจตัดออกแต่ไม่รู้ผมจะได้ตัดเสียงคนออกไหม
ก็ แต่เคยสงสัยว่าผมเล่นแบบนี้มานานยังก็ตั้งแต่ประมาณ ไม่นานแล้วแต่ปีที่แล้วอะ แต่ไม่ใช่ นะผู้เล่นเบส ผู้เล่นช่วง prototype หรือ alpha prototype ก็คือทดลอง
เสียงดังมากพี่ชายผม ไม่รู้ผมจะตัดเสียงคน
ก็คือนี่แหละ แปลว่าอะไรนะ
พี่ชายผมออกไหม
คือมัน
ไม่ใช่
ที่เราเขียนก็ได้
ผมอัดคลิป
ผมก็เขียน
ที่ไทเลตยังไม่ลงอีกหรือ
แล้วผมก็เล่นที่เป็นอัลฟาเนี่ย prototype
ใครที่อยากดูคลิป Skibidi Toilet
เนี่ย ผมเล่นอัลฟาเรียน
ภาคไทยก็ คอมเมนต์บอกกันมาได้แต่ว่าน่าจะอีกนานเพราะเขายังไม่ลงคลิปใหม่
ก็ ตัว ผมจะพยายามที่จะเล่นใหม่
ต้องรอกันไปก่อน เพราะเขายังไม่ลงคลิปใหม่ผมเลยอัดไม่ได้ ถ้าใครอยากให้ผมอัดคลิปเล่น Roblox บ่อยๆก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกผมด้วย ถ้าใครอยากให้ผมเล่นแบบอื่นเช่นแบบฟุตที่ตอนนี้ผมใช้โมจิเลเวลตัน
ที่เป็น
ไม่ได้อยากบอกแต่ก็พูดเถอะ
ผมว่า toxic นะไม่ใช่แค่ฟันเพื่อเอาทำไมมันจะทุกที
ชึบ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 
อ๋อ เล่นตอนสตาร์ทผมไม่ได้ดู ผมไม่ได้ toxic ก็เรื่องปกติ
ชึบเกิดใหม่ ใครก็อาจจะคิดว่า ผมเนี่ย
Normal moment แปลว่า
เป็นคนที่ introvert อยู่ที่โรงเรียนนี่ไม่ใช่เลย
อย่างนี้แหละ
อยู่ที่โรงเรียนนี่คนละแบบ
ผมไม่ได้เขียนเวลาปกติแค่คำพูดที่มันใกล้เคียงเช่น
ชึบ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 
normal moment ที่ผมไม่นั่นเวลาปกติที่ผมพูดมา
ผมต้องฟาร์มค่า RC ให้ถึง 2,500,000 เพื่อที่จะเอาหางต่อไปใช้อีกนานเลย แล้วก็อาจจะคิดว่าโอ้ใช้อีกนานแน่นอน แต่พวกคุณนี่ หางที่สี่ นั่นแหละ ส่วนหางที่ห้าก็2,500,000ที่ต้องฟาร์ม หางที่ห้าผมเคยไปเห็นตัวอย่างที่เขาปล่อยออกมาโกงมาก และเห็นตะขาบด้วยแรงนั้นไหมมันช่างน่ากลัวเหลือเกินและมันเป็นหนึ่งในบอสที่ต้องใช้เวล900ในการสู้
ก็เพิ่งกลับมาเล่นเจสัน นี่แหละ
เจ็บปวดหัวใจ
เล่น ที่กลับมาเล่นเจสันนี่แหละ
ผมขอยืนแอคเท่ๆหน่อยละกัน ยืนแอคเท่ๆอย่างเฟี้ยว เฟี้ยวเงาะมาก เมื่อกี้ผมกดเพิ่มเสียงนิดหน่อย เฟี้ยวเงาะจริงๆ ในเกมฝนตก
โอเค
โอ้ยเท่มาก
ผมว่า
จริงว่าจริงหนาจริงมาก
เล่นเกม
หลายคนอาจจะอยากให้ผมเปลี่ยน หน้ากากเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ น่าจะมีไม่กี่คนหรอก โอ้ยผมลืมอันนี้เลย ไม่รู้ว่ามีให้ใส่ไหมเดี๋ยวลองดูก่อน ไม่มี ในหน้ากากกวางก็ไม่มีอันนี้ไม่มีเหมือนกัน มีแค่สองอันที่มันมีให้ แต่ผมชอบไออันนี้มากกว่าหยอม แต่นี้ก็เท่
ไม่ฆ่าใคร
หลายคนถ้าชอบหน้ากากนี้ก็ ทักมาบอกได้
ถามจริง
ใครชอบอันไหนก็ทักมาบอก ทางช่อง YouTube ผมจะอ่าน ทุกๆวันเสาร์ กับวันจันทร์ ผมจะอ่าน เอ้า หัวหาย หัวหาย บัก บัก บักคำชีวา
อืม
หายตัว ใครอยากให้ผมอัดคลิปบ่อยๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกรอบ เอาโทรศัพท์พ่อแม่คุณมากดก็ได้นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และพี่ชายในการอัดคลิปให้พวกคุณดู เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์เลยต้องมาอัดคลิป Roblox โอ้ เวลจะ200แล้ว ผมลืมอัพเลย ชึบชึบ
ผมไม่มีอะไรจะพูด ผมเป็นคน introvert มันรู้สึกว่าเหมือนผมไอ้นั่นอะเล่นธรรมดาไม่ได้อัดคลิป เฮ้ยช่าง ผู้เล่นเป็นผู้เล่นไปที
ชึบชึบชึบ
เล่นช่วงไหนมา
ใครอยากให้ผมเล่นพิลลาชีสอีกก็เศร้าด้วยเพราะว่าพิลลาชีสผมคงไม่ได้อัดแล้วเพราะผมเปลี่ยนรหัส อีกแล้วเหรอ
ไม่
เสียใจด้วยที่ผมไม่ได้อัดคลิปพิลลาชีสแล้ว
ว่า ข้างบนเรโทรได้แหละ
แต่คลิปแบบอื่นก็ได้อัดอยู่
เรโทรก็คือคลาสสิก คลาสสิกคลาสสิก
ใครที่อยากให้ผมกลับไปเล่นเกมกวางอีกก็บอกได้ ผมกลับไปเล่นภาค
ผมบอกกดเรโทร
2ภาค1ก็ ดี แต่ผมมีภาค2แล้วในมือถือ ใครอยากให้ผมกลับไปเล่นก็ได้อยู่คลิปนั้นยอดวิวเยอะมาก
มาเฟียโซน
เศร้าเหลือเก
เรียนิ
นชุบ
แต่มันจะไล่ผม
วิ่ง100,000 RC
เพราะผมเจอมาแล้ว
กับอีก2 ล้านเยน
เอ็กมันไม่วิ่งดี
ชึบชึบ
โอ้ไอ โอ้ไอ
เดี๋ยวผมจะหยุดอัดตอนคลิปช่วง15นาทีนะเพราะว่าผม
โอ้ เอส
มี
ตาย
งานอีกงานหนึ่งอยู่
เอส ใส่ครบเลยนะครบ
ใครที่เป็นเพื่อนกับผมใน Roblox
มันถึงออก
ก็เป็นได้ ใครอยากเป็นเพื่อนผมใน Roblox ก็ได้อยู่ เพียงแต่ว่า ถ้าใครอยาก add ก็ add ได้แหละ
ที่ทำมาแล้วก็ทำให้
แต่
ดูของ
คุณไม่รู้ชื่อผม ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย ผมจะให้ดู ชื่อเขาด้วย ฟาร์มกันต่อ
ที่หาตัว
ชุบชุบชุบ
ผมรู้ว่าผมคือลูกน้องผม ลูกน้องผมจะคิดว่ามาเฟียหรือไม่ก็ผมไม่เก่งภาษาไทย
ชึบชึบชึบ ฟัก
กูรอดตายได้เพราะว่าเราช่วยกันต้องการและ
15 นาที แล้ว และคลิปนี้ก็
เรียกว่ากล่องพยาบาลช่วยกันผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ
ขอตัวลาไปก่อน
เรียกว่าเด็ก
บ๊ายบาย
แล้วก็นะ
ชึบ
ผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น
แต่ก่อนไปก็
แต่ คือมันจะต้องการ
ชึบ
ไปพักผ่อนตาม
แล้ว